สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ นิตยสารหวยงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสาม ค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่เสือตกถังพลังเงินดีค่ะ เลขเด่นนะคะคือ ห้า รอง เจ็ด ใน เลขเด่นและรองนี้นะคะ จะมองข้ามไปไม่ได้เลย โดยเฉพาะ คนที่ชอบเล่นเลขวิ่งนะคะ เสือตกถังพลังเงินดีเนี่ย เลขเด่นจะชอบมาที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้นะคะสำหรับใครที่ติดตาม เลขเด่นแล้วก็เลขรองนี้จะชอบเดินที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะคะ ต่อมาชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวในบางครั้งก็จะเข้าที่โต๊ดนะคะ เข้าที่โต๊ดสามตัว แล้วก็ชุดสองตัวนี้ก็เดินดีนะคะ จากงวดที่ผ่านมาก็สี่หกนะคะ ในงวดนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเลขในใจอยู่แล้ว แล้วก็มาชนกับเสือตกถังนะคะ ก็ เพิ่มระดับความ มั่นใจได้อีกนิดนึงใช่ไหมคะ เพราะว่า จากข้อมูลนี้เนี่ย เลขก็ค่อนข้างที่จะเข้าดีนะคะ ก็แคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอ เอ่อ เก็บข้อมูลกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ สำหรับ ยุคทับทิมทองแรงรวยนะคะ ให้ดูที่เลข เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งแล้วก็เจ็ดแล้วก็ห้า หก สองนะคะ ในเลขตรงแถบบนเนี้ยจะ เดิน จะเดินที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ในบางงวดก็จะเข้าที่สองตัวนะคะ เลขสองตัว ในงวดนี้นะคะ ให้ให้เด่นหนึ่งและเจ็ดนะคะ ให้เด่นหนึ่งและเจ็ด ชุดสามตัวเนี่ยก็จะเด่นที่วงกลมไว้นะคะ แล้วก็ ตัวรองก็จะเป็น ตัวที่ไม่ได้อยู่ในวงกลมนะคะ แล้วก็ชุดสองตัวเนาะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าหนึ่งก็จะชนกับเสือตกถังนะคะ เสือตกถังก็มีหนึ่งเจ็ดด้วย ก็ชนกันสองหางนะคะ ทุกคน ชนกันสองหาง แต่เลขสอง สองชุดนี้น่าเล่นนะคะ ทุกคน หนึ่งเจ็ดและหนึ่งห้านะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เลขปฏิทินนะคะเจนี่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เพราะงวดที่แล้วเนี่ยจำได้ว่ามันมีเป็น เลขลักษณะนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นแบบเดียวกันเลยงวดก่อนนั้นนะคะ ที่ออก สี่สี่หก นะคะ ก็เลยเอาชุดแบบเดียวกันมาให้ดูเผื่องวดนี้จะเข้านะคะ มองในตัวเลขนะคะ ทุกคนมองนะคะ ตัวเลขที่ เขียนพันๆกันมาเนี่ยมัน ดูลักษณะคืออะไรเป็นอะไรเพื่อนๆช่วยกันดูนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วมันมีที่ อ่า สี่สี่หกนะคะ สี่หกที่เจนี่เห็นนะคะ แบบชุดเดียวกันเลยนะคะ ปฏิทินแบบนี้เลย ในงวดนี้นะคะ มอง จากเลขที่ให้มานะคะ คือเลขสามนะคะ เลขสามแล้วก็เลขสองนะคะ แล้วก็เลขห้าแล้วก็เลขเก้าแล้วก็เลขหก เห็นเลขสามเนี่ยเป็นสองตัวนะคะ เลขสามเห็นสองตัวนะคะ บางคนอาจจะมองเป็นเลขเจ็ดนะคะ บางคนอาจจะมองเป็นสามเก้านะคะ แล้วก็ เจ็ด แล้วก็ ศูนย์นะเอ้ยไม่ใช่ศูนย์ค่ะ แล้วก็เอ่ออะไรนะ ตรงเนี้ยเป็นเหมือนเลข เลขสองนะคะ แล้วก็เลขหก หกกับเก้า นะคะ ก็แล้วแต่คนที่จะมีโชคลาภนะคะ มามองตรงนี้แล้วเห็น แล้วก็ จับไปเล่นก็ มีโชคถูกก็มีนะคะ แล้วแต่ดวงคนที่จะถูกด้วยนะคะ แต่ว่ามันน่าสนใจนะคะ ก็เลยนำมาฝากเผื่อมีคนที่ตามหาอยู่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับตำราเรียงเบอร์ งวดที่ออก สี่สี่หก นะคะ ตำราเรียงเบอร์ก็ เข้าสองตัวบนนะคะ ในงวดนี้นะคะ ในงวดนี้ก็ มันเป็นชุดงวดวันที่หนึ่งเมษายนแล้วค่ะ แต่ว่า เขาใช้ชุดนี้เป็นงวดนี้นะคะ คือเขาใช้เลขเดิมนะคะ เขาไม่เปลี่ยนเลขนะคะ ทุกคนก็ดูนะคะ ตรงที่ แถวบนนะคะ แถวบนแล้วก็แถวล่างจะเป็นเลขท้ายสองตัวนะคะ แถวบนนี่ก็จะเป็นเลข อ่าสองตัวบนนะ ในงวดนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมว่าหนึ่งห้าชนกัน ชนกับเสือตกถัง ชนกับ ยุคยุคทับทิมนะคะ แล้วก็มาชนกับตำราเรียงเบอร์นะคะ ชนกันสาม สาม สามชุดเลย ก็หนึ่งห้านี่ก็ อาจจะ มีความเด่นนะคะ หนึ่งห้า มีความเด่นในงวดนี้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ สำหรับ เลขรวยเละนะคะ งวดวันที่ สิบหก สิบหก มีนาก็ไม่ได้ออกนะคะ คือมาออกงวด งวดเอ่อสิบหกมีนานะคะก็ออกสี่สี่หกแล้วก็เจ็ดเจ็ด ซึ่งก็เข้าที่เลขเด่นนะคะเลขเด่นเขาจะมีสองและหกเนาะเข้าเลขเด่นคือหกแล้วก็คู่ชุดสองตัวคือหกสี่นะคะ ในงวดนี้นะคะก็อีกเช่นเคยตัวเลขยังเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นงวดของวันที่สิบหกพฤษภาเท่านั้นเอง ให้เด่นนะคะให้เด่นศูนย์และห้า จะเห็นได้ว่าห้ามาอีกแล้วนะคะทุกคนห้ามาอีกแล้วเด่นห้านะคะ แต่ว่าคู่ชุดสองตัวไม่มีหนึ่งห้านะคะ ไม่มีหนึ่งห้านะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สำหรับ รวยเละก็จะเดินทั้งบนและล่างนะคะ เราก็คอยดูงวดนี้อีกทีนะคะเพราะว่า ข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะเขาใช้งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะแล้วก็ ใช้ข้อมูลเดิมมาเป็นงวดวันที่สิบหกพฤษภานะคะ เราก็มาดูกันนะคะ ว่า มันจะมีอะไร เปลี่ยนแปลงหรือว่าการออกรางวัลจะเลื่อนหรือว่าจะอยู่ตาม ข้อมูลที่อาจารย์ต่างๆที่ให้มานะคะ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ อาจารย์โจนัสนะคะสำหรับเลข เลขสามตัวนะคะอีกครั้งนะคะข้อมูลวันที่หนึ่งเมษายนนะคะเขานำมาใช้ในงวดนี้กันนะคะ เจนนี่ไม่รู้เจนนี่คิดว่ามันต้องมีการเลื่อนนะคะเพราะว่าหวยมันไม่ออกสามงวดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นำมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้นะคะในการออกรางวัล ในงวดนี้ สำหรับชุดสามตัวนะคะก็จะมีแปด หกเอ่อแปดศูนย์หกนะคะแล้วก็สองหนึ่งสาม ชี้ทางรวยนะคะหก สอง หกนะคะเป็นเลขหามเลขเบิ้ลนะคะ แล้วก็สองตัวเด่นก็จะมีสองหกนะคะศูนย์หก สองแปด หนึ่งสามนะคะก็ตัวเลขไม่เยอะแล้วก็น่าสนใจนะคะมันดูสะอาดสะอาดคลีนคลีนยังไงไม่รู้นะคะเหมือนจะมีโอกาสนะคะดูลักษณะไม่รู้เนาะ ไม่รู้นะคะว่าเซนส์เราจะแม่นไหมต้องคอยดูนะคะ ต่อมานะคะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ อาจารย์มังกรนะคะหรือว่าเขยมังกรนะคะถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีเอ่อ ภาพ background นะคะจะเป็นมังกรแบบนี้นะคะก็จะเป็นเขยมังกร โอเค สำหรับเลขบนล่างนะคะ เลขบนล่างสองตัวก็ ให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจแล้วก็แคปหน้าจอนะคะ โอเค ยังไม่หมดต่อมาค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ อาจารย์ธนะวัฒน์นะคะ สำหรับชุด บนและล่างนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุด สรุปนะคะ ของอาจารย์ธนะวัฒน์นะคะ อ่า ตัวเน้นเลยคือ ห้าสาม ห้าแปด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด นะคะ แล้วก็ เอ่อ ส่วนที่ไม่ได้อยู่ในทรงกลมก็จะเป็นตัวรองแล้วก็ตัวกันไปนะคะ สำหรับชุดบนล่างค่ะ โอเค ไปต่อนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ ข้อมูลนะคะ ของ เงินเทวดานะคะ รวยรวย ยันแปดทิศนะคะ ของยันแปดทิศ ชุดสรุป นะคะ สองตัว เพื่อนๆดูด้านล่างด้วยจะเป็น เอ่อ ชุดสามตัวนะคะ คือ เก้าห้าสาม ค่ะ ชุดสองตัวก็ จะเป็นเลขบนล่างใช่หรือไม่ บนและล่างนะคะ เจนนี่คิดว่า เพราะว่าเล่นหวยก็ต้องกันบนล่างด้วยเนาะ เดี๋ยวเล่นบนออกล่างเนี่ย ก็จะ เสียใจกันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา เจนนี่เคยเป็นนะคะ เล่นบนออกล่าง เล่นล่างออกบนนะคะ โอเค ให้ทุกคนแคป แคปหน้าจอเก็บข้อมูลนะคะ ขออภัยค่ะ มี ข้อความเข้ามารบกวนนะคะ โอเค ต่อมานะคะ แต๋วจ๋า แต๋วจ๋าจากงวด ทุกคนดูด้านล่างนะคะ แต๋วจ๋าเนี่ยเห็นกระตามาแล้วว่า เข้ามาจริงๆสามงวดนะคะ ตั้งแต่ งวด สี่ศูนย์สาม เก้าสามแปด แล้วก็ สี่สี่หก นะคะ แล้วก็ เข้าเบิ้ลอีก เจ็ดเจ็ด นะคะ แต๋วจ๋า เดินมาสามงวด เรามาดูงวดนี้กันเพราะว่า หวยหยุดมาสามงวดนะคะ มาดูงวดนี้ เลขเด่นเขาจะมีสามตัวนะคะ คือหนึ่งห้าหก หก หนึ่งห้าหก แล้วก็เขาให้เด่นที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าห้าเนี่ยไปชนกับเสือตกถังไปชนกับหลายๆคนเลยคือห้านะคะ ส่วนคู่ชุดนะคะ คู่ชุดจะไม่มีหนึ่งห้านะคะ ไปคู่กับตัวอื่น แต่ว่ามีหนึ่งเจ็ดที่ไปชนกับเสือตกถัง แล้วก็ ชนกับอีกท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเลขสิบสองชุดแม่นสุดนะคะ สิบสองชุดนี้แม่นสุด ก็ จะมีเลขบนและล่างนะคะ ถ้าเราเล่นเรา เน้นบนกันล่างนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ชุดสามตัวนะคะ ชุดสามตัวเนี่ยยังไม่ไม่เคยเห็นว่าได้เข้าโต๊ดหรือว่าเข้ามาบ้างหรือยังนะคะ ส่วนใหญ่จะเดินที่สองตัวนะคะ แล้วก็จะเดินที่บนมากกว่าล่าง มีงวดที่แล้วนะคะ ที่เข้าเลขเบิ้ลล่างนะคะ ก็ค่อยๆดูกันไปนะคะ โอเคนะคะ ก็ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะคะ อ่า ยังไม่หมดนะคะ เจนนี่คิดว่าหมดแล้ว ยังไม่หมด ยังเหลือชุดสุดท้ายคือไทยรัฐนะคะ จะขาดไทยรัฐไปไม่ได้ เพราะว่าเลขไทยรัฐชุดนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ มีสองตัวเด่นนะคะ เด่นหกและแปดค่ะ เด่นที่สุดคือหกนะคะ อ่า คู่โต๊ดสองตัวบนล่างนะคะ ที่อยู่ในกรอบแล้วก็ เอ่อ เน้นนะคะ ตัวเน้นก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ มีหกสาม หกแปด หกสอง และหกเจ็ดนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นตัวรองตัวกัน รองรองลงมาอีกนะคะ ส่วน ชุดสามตัวบนนะคะ ที่ให้เน้นๆเลยคือ หนึ่งหกสาม แล้วก็หนึ่งหกเจ็ดนะคะ แล้วก็ สำหรับบนขาดไม่ได้ หนึ่งถึงสอง ตัวมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ แปดหกสี่ นะคะ ข้อมูลของไทยรัฐเนี่ย ชุดนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ มีหลายคนที่ติดตามชุดนี้ก็ได้สตังค์มาบ้าง แล้วก็มีหลุดบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่ใครที่ติดตามข้อมูลอะไรของอาจารย์ท่านไหนเป็นประจำประจำนะคะ ถ้า อาจารย์ท่านไหนให้ข้อมูลเดินดีแล้วก็ให้เราได้โชคลาภตลอดเนี่ย คือมันก็จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอมานะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีหลุดบ้างสักงวดนะคะ ถ้าเราเอ่อถูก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 มาแล้วมาหยุดงวดนึงมันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่างวดต่อมา ก็มันก็จะเดินเหมือนเดิมนะคะอาจหรืออาจจะหยุดสักสองงวดแล้วก็กลับมาเดินเดินเดินต่ออะไรอย่างนี้นะคะ เท่าที่สังเกตมาก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เขาติดตามอาจารย์ที่ให้หวยเป็นรายบุคคลไปนะคะ เนี่ยก็จะเป็น อีกเอ่อ ทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ติดตามเฉพาะอาจารย์ที่ตัวเองมั่นใจแล้วก็ติดตามไปทีละท่านนะคะ หรืออาจจะเป็นสองท่านแล้วก็มาชนกันประมาณนี้นะคะ ก็เป็นแค่คำเล็ก คำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะ เจนนี่ก็ ไม่สามารถที่จะชี้แจงเพื่อนๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าการเสี่ยงโชคเนี่ยมันอยู่ที่ดวงนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจแล้วก็พูดคุยกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ